30 ปีที่นวมเล็กออก โอเค มากกว่า 30 ปี 32 ปี ไม่มีใครเคยตายสำหรับโดนชกนวมเล็ก มวยสากลมวยนวมใหญ่ ทุก 3-4 ปีมีคนตาย อยู่ต้องเข้าใจทำไม โอเค นวมใหญ่ มันไม่ใช่ป้องกันคู่ชก มันป้องกันมืออยู่จะไม่หักใช่ไหมและอยู่จะชกได้เต็มที่ร้อยหลายครั้ง แล้วก็นวมใหญ่มันนวมใหญ่มันน้ำหนักมากกว่านวมเล็กใช่ไหมโดนสมอง แล้วสมองจะชนกับกระดูกกระรองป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 งแล้วถ้าเกิดอยู่ดูมวยสากลทำไมนักมวยบางทุก 30 ปีตายในมวยสากล มันไม่ใช่เขาตายนะ one punch knock out แล้ว knock ไม่ตาย เขาตาย 95%เขาตาย เพราะว่าโดน100 200 300 ครั้งป้อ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 ง10 ยก และยกสุดท้ายเขามันแบบแล้วสมองมันช้ำในข้างในป้อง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 แล้วตาย ไปโรงพยาบาลแล้วแบบหลับแล้วก็ไม่ฟื้นทำไมนวมเล็ก มันปลอดภัยไม่เคยมีนี่ทำไม you โดนชกทีเดียว โอเค you หลับ you หลับเพราะว่าสมอง you บอกว่า stop ไม่มีใครตายในประวัติศาสตร์ในนวมเล็กคน30 ปี อีกอย่างหนึ่ง you ต้องเข้าใจทำไมเรามีนวมเล็กกับนวมใหญ่ โอเค action ใช่ แต่ความจริงในมวยไทย ผมคิดว่าผมมีประสบการณ์มวยไทยใช่ไหมผมคิด โอเค ถ้าเกิด you จะปล้ำถ้าเกิด you จะปล้ำ you จะศอกนวมเล็กมันง่ายกว่า มันง่ายกว่าศอกศอกศอก อีกอย่างหนึ่งโอเค ตอน you มีนวมใหญ่นะ แล้ว you แผ่นมือหนักๆอย่างนี้นะ you ศอกไม่ได้ มันยากกว่า you ต้องศอกเนี่ยนะ ต้องศอกใช้ข้อมือ ถ้าเกิด you จะศอกสวยๆ นวมเล็กได้ และ
ถ้างั้น
อันสุดท้าย ทุกอย่างที่ ONE ทำผมมีหมอสี่คนใน ONE หมอระดับโลกสุดยอดจริง ๆ ผมให้จัดการเข้าไปทั่วทั่วโลก ไปเช็ค F1 ทำยังไงไป NBA ทำยังไง UFC ทำยังไงมวยสากลเขาทำยังไง และผมเอา the best of the best อย่างเดียว และเราก่อสร้างส่วนตัวนะ แพงๆมาก ที่ความปลอดภัยนักกีฬาของเรา ทุกอาทิตย์เราจะเช็คสมอง เราจะเช็คตา เราจะเช็คเลือดเราจะเช็คน้ำทุกอย่างเราเช็คหุ่นมันโอเคป่ะขึ้นเวที ผมเป็นนักธุรกิจแต่ผมมีประสบการณ์มวยไทย แต่สิ่งที่สำคัญมากคือผมไม่เคยในชีวิตผมเอาเงินสูงกว่ามนุษย์ พูดอาจจะไม่ชัด ผมดูแลคนก่อน ดูแลกำไร เข้าใจป่ะ บางนักธุรกิจอาจจะเขาแคร์กำไรมากกว่ามนุษย์นะ มันแล้วแต่ผมไม่ใช่เป็นคนนั้นทำไมก็ผมทุกอาทิตย์จ่ายเงิน ถ้าเกิดนักมวยของเราทั่วโลกนะบาดเจ็บ ผมดูแลไปโรงพยาบาลดูแลทั้งหมด ทั้งหมด ทั้งหมด ไม่ต้องพูด <coughs> ที่ Evolve ด้วยที่สิงคโปร์มีคู่มวยคนหนึ่งสิงห์ทองน้อยเขาได้มะเร็งอัน stage 3 stage 3
ระยะสาม
ขั้นสาม
อันที่สามผมจ่ายหมดเลย $80,000 is 200 2.5 ล้านบาท ผมจ่าย คนอื่นนักธุรกิจบอสเขาอาจจะไล่ออก อยู่มีมะเร็ง ผมจ่ายเงินเดือนปกติ ช่วงเขามี chemotherapy X-ray ช่วงที่ผ่าตัดแล้วก็ช่วงที่
คีโม
คีโมนะผมจ่ายเงินเดือนปกติ150,000ผมไม่ได้ตัด ผมไม่ได้ทิ้ง ผมบอกว่าไม่ต้องห่วง ผมจะดูแล ผมไม่แคร์สำหรับเงินกับมนุษย์ ผมจะดูแลมนุษย์มากกว่า ผมจะดูเงิน ผมความจริงผมไม่มีโอเค ผมอาจจะเป็นคนรวย แต่ผมไม่มีอะไรซื้อ เพราะว่าผมไม่ชอบของ ผมมีนาฬิกาอันเดียว ผมมีรถโตโยต้าอันเดียว ไม่มีรถหลายคัน ถ้าเกิดพรุ่งนี้ผมอยากซื้อเฟอร์รารี่10คันงี้ได้ ซื้อ100คันได้เฟอร์รารี่ลัมโบกินี่แต่คือแบบสำหรับผมนะ ผมไม่ชอบ ผมไม่รัก ผมไม่สิ่งที่อยู่ในใจผมมันเป็นเรื่องราวสุไลมัน เรื่องราวซุปเปอร์เล็กนี่เป็นผมรัก ผมชอบ ซื้อของผมไม่ชอบ ซื้ออะไร ดูดิรองเท้าไอ้รองเท้าแตะ <laughs> รองเท้าแตะอะไรนี่จริงๆผมไม่แคร์แล้วเสื้อผมอะนี่เป็นเสื้อจากเพื่อนที่จิจิตสุเขามีโรงเรียนที่จิจิตสุที่อเมริกาเขาให้ผมไม่ซื้อแบบ ผมจะใช้เงินเพื่อช่วยประเทศเรา ช่วยนักมวยของเราก็นวมเล็กมันปลอดภัย ปลอดภัย มากกว่านวมใหญ่
ขออนุญาตถาม